เมื่อกฎหมายเอาผิดกลุ่มเด็กเลวไม่ได้ คุณปู่ต้องลุกขึ้นสู้เพื่อกอบกู้ศักดิ์ศรีให้กับหลานสาวคืนมา สวัสดีครับพบกันอีกครั้งกับช่อง Yaklao Studio ช่องสปอยหนังอารมณ์ดีที่คัดแต่หนังดีๆซีรีส์โดนๆมาให้คุณได้รับชมกัน วันนี้เราขอเสนอสปอยหนังเก่าเมื่อปี 1999 จากรัสเซีย แต่เข้ากับบรรยากาศเหตุบ้านการเมืองของไทยมากในช่วงนี้อย่าง The Rifleman of the Voroshilov Regiment หรือ Voroshilov Shooter ซึ่งวันนี้อาจจะขออนุญาตงดสอดแทรกมุกนะครับ เพราะเนื้อหาของหนังเรื่องนี้ค่อนข้างจะมีเนื้อหาที่จริงจังและหนักหน่วงต่อความรู้สึก ซึ่งเรื่องราวจะรุนระทึกแค่ไหนไปติดตามรับชมพร้อมกันได้เลยนะครับ แต่ก่อนที่จะไปรับชมกันเช่นเคยขอคนละ1ไลค์คนละ1หัวใจคนละ1 Subscribe ให้เป็นกำลังใจแก่ทีมงานผู้เป็นที่รักยิ่งของผมด้วยนะครับถ้ากดไลค์เรียบร้อยแล้วก็รับชมกันได้เลยครับ เปิดเรื่องมาหนังพาให้รู้จักกับคุณปู่คนหนึ่งที่ชื่อว่าไอแวนซึ่งกำลังดวลหมากรุกกับเพื่อนสูงวัยแถวบ้านของเขา ซึ่งฝีมือการเดินหมากรุกนั้นไม่มีใครกินคุณปู่ลงได้ ต่อมาภาพก็ตัดไปที่หญิงสาวทรงสครานนามว่าแคทย่า เธอช่างมีหน้าตาน่ารักสดใส แต่ยังมีบุคลิกร่าเริงยิ้มแย้ให้กับเพื่อนบ้านเสมอ และแน่นอนเป็นที่หมายตาของหนุ่มทั้งอำเภอ แถมยังเป็นหลานรักของคุณปู่ไอแวนอีกด้วย และในขณะที่แคทย่ากำลังเดินกลับบ้านอยู่นั้น ได้ถูกสองหนุ่มวัยรุ่นที่เคยรู้จักกันมาเชื้อเชิญให้ไปร่วมงานปาร์ตี้วันเกิดของเพื่อนพวกเขา แต่เธอไม่ค่อยจะสนิทกับเพื่อนพวกเขาเท่าไหร่ เธอเลยพยายามบ่ายเบี่ยง แต่พวกเขาก็พยายามเกลี้ยกล่อมเธอถึงขั้นคุกเข่าขอร้องกันเลยทีเดียว เธอก็เลยจำใจตอบตกลงไปงานปาร์ตี้นั้น ไม่นานนักสองหนุ่มคนนี้ก็พาแคทย่าไปที่ห้องของเจ้าของวันเกิด แคทย่ายังไม่ทันจะนั่งพักพ่อหนุ่มคนนี้ก็ยื่นเหล้ายื่นเบียร์ให้กับเธอ หวังจะกระชับพื้นที่มอมเหล้าเธอให้เมาจนขาดสติ แคทย่าเองก็ดูเหมือนว่าจะยังไม่ทันรู้ตัวว่าเธอนั้นกำลังตกอยู่ในอันตรายจากเดนมนุษย์ในร่างวัยรุ่นหน้าหล่อระหว่างที่กลุ่มวัยรุ่นกำลังชวนเธอคุยไปเรื่อยนั้น ก็มีพ่อหนุ่มคนหนึ่งแอบเทอะไรบางอย่างลงในแก้วของเธอ หลังจากนั้นทั้งหมดก็ชวนเธอยกดกยกซดกันจนหมดแก้ว เมื่อแคทย่าดื่มจนหมด เธอรู้สึกมึนเมามากกว่าเดิม เธอเลยคิดว่าเธอแค่เมาจากการดื่มเหล้ามากไปเท่านั้น เธอจึงเลยจะขอกลับบ้านก่อน แต่พวกกลุ่มวัยรุ่นนี้ก็ยื้อเธอไว้และไม่ยอมให้เธอกลับบ้าน ทีนี้บรรยากาศเริ่มเปลี่ยนไป พวกวัยรุ่นหน้าหล่อก็กลายเป็นพวกวัยรุ่นหน้าหื่น แสดงกริยาบ้ากามใส่เธอ แคทย่าตกใจและทำตัวไม่ถูก จนเธอนั้นล้มลงไปอยู่ที่พื้น หลังจากนั้นก็เกิดเหตุการณ์ไม่คาดคิดเกิดขึ้นกับแคทย่า แคทย่าถูกพวกวัยรุ่นพวกนี้กระทำชำเราขืนใจเธออย่างกับไม่ใช่มนุษย์ เธอกรีดร้องเท่าไหร่พวกมันก็ไม่หยุดความต่ำช้า แต่เพื่อนที่ชวนเธอมาก็เบิร์นหน้าหนีไม่มีแม้แต่ความช่วยเหลือใดๆให้เธอ เหมือนกับว่าเพื่อนของเธอนั้นหลอกเธอมาให้พวกเหลือเดนนี่ย่ำยีโดยเฉพาะจนกระทั่งฟ้ามืดพวกเดนนรกจึงยอมปล่อยเธอไป แต่ก่อนที่แคทย่าจะกลับหนึ่งในเด็กเดนนั่นก็ยัดเงินให้กับเธอจำนวนหนึ่ง และบอกว่าเป็นค่าเสียหายที่พวกมันชดใช้ให้กับเธอ จากนั้นแคทย่าจึงเดินออกมาจากห้องนั้นด้วยร่างกายที่ชอกช้ำสะบักสะบอมไม่เหลือดีอีกต่อไป และเมื่อถึงชั้นล่างเธอก็โยนเงินที่พวกเดนนรกให้มานั้นเขวี้ยงลงกับพื้นไอ้พวกเด็กเดนนรกที่ยืนมองเธออยู่หน้าระเบียงก็ทำอย่างก็ไม่มีอะไรเกิดขึ้น เมื่อแคทย่ากลับมาถึงบ้านเธอทรุดตัวลงกับพื้นและเริ่มร้องไห้ออกมาคุณปู่ไอแวนที่มาเห็นหลานตัวเองร้องไห้เหมือนใจจะขาดก็รีบเข้ามาถามไถ่ว่าเกิดอะไรขึ้น แคทย่าเอาแต่ร้องไห้ไม่หยุดและยังไม่ยอมเล่าเรื่องที่เกิดขึ้นกับปู่ฟังปู่เธอก็พยายามถามแล้วถามเล่าจนเขาไปเห็นรอยเลือดตรงขาทีนี้ล่ะคุณปู่รู้ทันทีว่าเกิดอะไรขึ้นกับหลานของเขาปู่เลยถามแคทย่าด้วยความแค้นว่าใครเป็นคนทำ แคทย่าจึงค่อยเล่าเหตุการณ์ทั้งหมดที่เกิดขึ้นให้กับปู่ฟังปู่เองก็ข่มอารมณ์โกรธเอาไว้และคอยปลอบประโลมหลานสาวสุดที่รัก หลังจากนั้นคุณปู่ไอแวนก็ถือขวานออกไปข้างนอกเพื่อกะจะไปเช็คบิลกับไอ้พวกเด็กเดนนรกนี่ที่ทำเรื่องชั่วๆไว้กับหลานสาวของเขา ระหว่างที่เขากำลังเดินไปฉะกับพวกมันก็ได้ไปเจอกับเพื่อนบ้านอย่างอีกอร์อีกอร์ที่เห็นคุณปู่ทำหน้าบึ้งตึงไม่เหมือนคน friendly จึงชวนคุณปู่เข้าไปคุยในบ้าน จากนั้นอีกอร์จึงถามว่าเกิดอะไรขึ้นทำไมคุณปู่ถึงโมโหขนาดนี้หลังจากที่อีกอร์รู้เหตุการณ์ทั้งหมดที่เกิดขึ้นกับแคทย่าในฐานะที่เขาเป็นตำรวจอีกอร์จึงพยายามบอกให้ปู่ใจเย็นๆอย่าเพิ่งวู่วามปล่อยเรื่องนี้ให้เป็นหน้าที่ของตำรวจจัดการเองดีกว่าต่อมาอีกอร์รีบกลับไปที่สถานีตำรวจเรียกรวมพลตำรวจ 4-5 นายพร้อมอาวุธครบมือเพื่อจะไปบุกจับไอเด็กเดนนรกนี่ถึงห้องพัก และเมื่อถึงหน้าห้องไอ้พวกเด็กเดนนรกตำรวจก็ปลอมตัวเป็นเด็กส่งพิซซ่าเรียกให้เด็กเดนนี่เปิดประตูให้หน่อย เมื่อเด็กเดนแง้มประตูออกมาอีกอก็พาลูกน้องพังประตูเข้าไปควบคุมไอเด็กเดนทั้งหมดหลังจากสอบสวนไอ้พวกเดนนรกทั้งหมดก็ยอมรับความผิดที่ตัวเองไปกระทำย่ำยีกับแคทย่าและลูกน้องอีกอก็เจอกับผ้าปูที่นอนที่มีรอยคราบเลือดเปื้อนอยู่จับได้คาหนังคาเขาแบบนี้ยังไงพวกมันก็ไม่รอดแต่ในตอนที่อีกอกำลังจะพาพวกนี้ไปที่โรงพักสารวัตรที่เพิ่งมาถึงก็บอกกับอีกอว่าจะขอสืบสวนคดีนี้ใหม่เพราะมีจ่าคนหนึ่งใช้กำลังเกินกว่าเหตุในการสอบสวนผู้ต้องหาและผู้ต้องหาหนึ่งในนั้นก็คือลูกสารวัตรนั่นเองอีกอที่มียศแค่เป็นลูกน้องจำเป็นต้องทำตามคำสั่งของสารวัตรและเมื่อคุณปู่ไอแวนได้รู้ผลการจับกุมก็ถึงกับกุมขมับและร้องไห้ออกมาด้วยความสิ้นหวังสภาพจิตใจของแคทย่าก็ยังไม่ดีขึ้นและเธอก็เอาแต่ขังตัวเองไว้ในห้องน้ำเธอไม่อาจจะลืมเรื่องราวที่แสนเลวร้ายนี้ได้ปู่เองก็ทำได้แค่ปลอบใจหลานสาวของเธอด้วยความรักและความอุ่นที่มีให้ ไม่นานนักสถานีตำรวจก็เชิญคุณปู่ไอแวนและแคทย่ามาเจรจาประนีประนอมกับเรื่องฉาวที่เกิดขึ้น แต่ให้พูดยังไงคุณปู่ก็ไม่ยอมประนีประนอมด้วยและเขาอยากให้เอาเรื่องกับพวกเด็กนี่ให้ถึงที่สุดเช้าวันรุ่งขึ้นคุณปู่ไอแวนและแคทย่าก็ไปเจอกับพนักงานสอบสวนแต่ก็มีบางอย่างที่แปลกๆเพราะพนักงานสอบสวนที่พวกเขาไปพบนั้นก็เป็นพวกของไอเด็กเดนนรกที่พ่อสารวัตรของมันจัดให้ เท่านั้นยังไม่พอพวกมันยังบังคับให้เธอนึกย้อนเหตุการณ์อันเลวร้ายวันนั้นไปจนถึงใส่ร้ายเธอว่าหากเธอไม่ได้เห็นแก่ความหล่อความรวยของลูกสารวัตรก็คงไม่เกิดเรื่องแบบนี้ขึ้น เจ้าหน้าที่สอบสวนเลยสงสัยว่าแคทย่ามีจุดประสงค์อย่างอื่นแอบแฝงหรือเปล่าคำพูดกับเจ้าหน้าที่สอบสวนมันช่างเต็มไปด้วยความไม่เที่ยงตรงและไร้ความยุติธรรมและพยายามเปลี่ยนสถานะแคทย่าจากผู้เสียหายให้กลายเป็นผู้ต้องหาเธอรู้สึกแย่มากกับการสอบสวนครั้งนี้หลังจากกลับถึงบ้านสภาพจิตใจของแคทย่าก็แย่ลงกว่าเดิมคุณปู่ไอแวนก็ทำได้แค่สาปแช่งไอ้พวกเด็กเดนนรกเท่านั้นปล่อยพวกเดนนรกนั่นกลับหลุดคดีไปได้ซะอย่างนั้น และยังลอยหน้าลอยตาไปไม่มีท่าทีสำนึกกับความเลวทรามที่มันก่อขึ้นเลยสักนิดพวกมันยังคงสวนเสเฮฮากันอย่างปกติปู่เองก็เกิดเป็นชายชาติทหารเต็มขั้นไม่ยอมให้เรื่องนี้จบลงง่ายๆแน่นอนจากนั้นคุณปู่ไอแวนได้หอบเหรียญกล้าหาญทั้งหมดที่ตัวเองได้รับไปคุยกับผบ.ตร.และขอให้ผบ.ตร.นั้นเห็นแก่คุณประโยชน์ที่ตัวเองทำไว้กับประเทศชาติช่วยสืบสวนสอบสวนคดีของหลานสาวอย่างเป็นธรรมอีกครั้งเพราะผู้ก่อเหตุ1 ใน 3นั่นเป็นลูกของผู้มีอิทธิพลหลังจากที่ผบ.ตร.ได้เห็นแฟ้มคดีแล้วก็บอกคุณปู่ได้แค่ว่าทางตำรวจไม่เจอหลักฐาน DNA บนตัวแคทย่าเลยแต่ยังมีการสงสัยว่าผู้ต้องหาถูกสอบปากคำโดยการใช้กำลังที่เกินกว่าเหตุซึ่งเป็นไปไม่ได้ที่จะเอาผิดพวกเดนนรกนี่คุณปู่ได้ฟังก็ถึงกับแค้นและยังไม่ทันที่ผบ.ตร.จะพูดจบเขาก็ลุกขึ้นแล้วเดินจากไปเพราะคุณปู่รู้ดีว่าผบ.ตร.ในตอนนี้ถูกพวกมันซื้อไปแล้วเช่นกันคุณปู่โกรธและโมโหอย่างมากที่ทุกอย่างไม่เข้าข้างแคทย่าเลยแต่ที่หลานสาวของเธอนั้นเสียหายทั้งร่างกายและจิตใจอย่างชัดแจ้งขนาดนี้เขาจะตัดสินใจที่จะแก้แค้นให้กับหลานสาวตัวเองให้จงได้ ดังนั้นคุณปู่จึงแวะมาที่ออฟฟิศนายหน้าจำนองบ้านเพื่อที่คุณปู่จะเอาบ้านตัวเองนั้นมาจำนองซึ่งเจ้าหน้าที่ก็เดินทางไปประเมินบ้านของคุณปู่ด้วยความที่บ้านทั้งเก่าและไกลตัวเมืองคุณปู่เลยขายบ้านออกได้เป็นเงินแค่ประมาณ 5,000 เท่านั้น หลังจากนั้นคุณปู่ไอแวนก็กลับมาถึงบ้านและเข้าไปหาแคทย่าซึ่งเธอก็รีบวิ่งมากอดคุณปู่จากนั้นเธอก็หยิบเงินที่อยู่บนโต๊ะให้กับคุณปู่และบอกว่าเมื่อกี้สารวัตรมาที่บ้านและขอให้เรารับเงินก้อนนี้ไว้เพราะอยากให้เราจบเรื่องนี้สักที คุณปู่เลยรู้สึกโกรธทวีคูณขึ้นไปอีกเพราะการที่สารวัตรทำแบบนี้มันเป็นการหยามหน้ากันชัดๆคุณปู่จึงคว้าเงินที่สารวัตรให้มุ่งตรงไปที่บ้านสารวัตรทันทีหลังจากนั้นพอถึงบ้านสารวัตรปู่ก็เอาเงินเคลี้ยงใส่หน้าสารวัตรอย่างแรงและคุณปู่ก็เดินจากไป เช้ารุ่งขึ้นระหว่างที่ปู่กับหลานกำลังทานอาหารกันอยู่นั้นแคทย่าบอกกับปู่ว่าน้าของเธอนั้นได้ฝากกุญแจบ้านไว้กับเธอเพราะน้าต้องกลับบ้านนอกไป 2-3 วันและวานให้ปู่เข้าไปให้อาหารนกที่น้าเลี้ยงเอาไว้ด้วยพอฟังจบคุณปู่ก็เหมือนจะคิดแผนการอะไรบางอย่างได้ปู่ก็ลุกขึ้นแล้วไปหยิบกุญแจบ้านของน้าแคทย่าแล้วเดินออกไป สักครู่ปู่ก็มาถึงบ้านของน้าแคทย่าและเขาก็เปิดประตูเข้าไปดูคุณปู่เช็คดูหน้าต่างของบ้านซึ่งเป็นไปอย่างที่คุณปู่คิดเอาไว้มุมของบ้านน้าแคทย่าสามารถมองเห็นห้องของไอ้พวกเด็กเดนนรกได้อย่างชัดเจนซึ่งเป็นจุดที่เหมาะสมกับการซุ่มยิงพวกมันจริงๆในวันถัดมาคุณปู่ไอแวนได้ทำทีบอกแคทย่าว่าจะไปในเมืองแต่ความจริงแล้วคุณปู่เดินทางไปตลาดมืดประจำหมู่บ้านต่างหาก คุณปู่ไปเจอกับพ่อค้าขายอาวุธและถามคนขายอาวุธปืนว่ามีของที่โหดกว่านี้ไหมคนขายอาวุธฟังแล้วก็ยิ้มกริ่มเหมือนรู้ว่าคุณปู่จะหาอาวุธไปทำอะไรและบอกกับคุณปู่ว่าอายุปูนนี้แล้วยังจะเป็นมือปืนอีกหรือ จากนั้นพ่อค้าอาวุธก็ขับรถพาคุณปู่ไปดูอาวุธที่โกดังอีกที่หนึ่งหลังจากที่เลือกอยู่นานคุณปู่ก็ได้เจอกับปืนไรเฟิลซุ่มยิงสัญชาติโซเวียตสนนราคาอยู่ที่ประมาณ 1,500 คุณปู่ไม่รอช้าควักตังค์ซื้อทันทีแต่ก่อนที่คุณปู่จะกลับบ้านเขาขอลองซ้อมยิงสักหน่อย คุณปู่แม่นมากสมกับเป็นชายชาติทหาร พอคุณปู่กลับมาถึงบ้านก็พบว่าแม่ของแคทย่ามาอยู่ที่นี่ด้วยและแคทย่าก็เล่าเหตุการณ์เลวร้ายทั้งหมดที่เกิดขึ้นให้กับแม่ฟังแต่แม่ของเธอนอกจากจะไม่ปลอบแล้วก็ยังไม่ใส่ใจเรื่องที่เกิดขึ้นด้วยแถมยังบอกอีกว่าผู้ชายมันก็เหมือนกันทั้งนั้นอย่าไปสนใจเรื่องนี้เลยช่างมันเถอะที่แม่แคทย่าไม่สนใจเรื่องนี้ก็เพราะว่าแม่ของแคทย่าสนใจแต่เรื่องเงินที่ปู่จะได้จากการจำนองบ้านต่างหาก และยังต่อว่าปู่อีกว่าทำไมไม่รับเงินประนีประนอมจากสารวัตร พอได้ยินอย่างนั้นคุณปู่ก็โมโหควันออกหูถอดเสื้อผ้าที่แม่แคทย่าเคยซื้อให้ปาใส่หน้าเธอแล้วไล่เธอออกจากบ้านไป ตกค่ำหลังจากหลานสาวหลับไปแล้วคุณปู่ไอแวนเห็นว่าละแวกแนวบ้านไม่มีใครเดินอยู่แล้วเลยหยิบไรเฟิลที่ซื้อมาพร้อมไอเทมที่เก็บเสียงแอบย่องไปยังบ้านของน้าของแคทย่า เช้าวันถัดมาคุณปู่เริ่มแผนการชำระแค้นทันทีโดยขั้นแรกคุณปู่แกล้งทำทีไปดูเพื่อนๆเล่นหมากรุกเหมือนเคยทักทายทุกคนที่อยู่นั้นพอเป็นพิธีและอาศัยช่วงที่เพื่อนๆจดจ่ออยู่กับการเล่นหมากรุกแกก็แขวนนมที่ซื้อมาไว้กับต้นไม้เพื่อตอนที่ตัวเองกลับมาจากซุ่มยิงกับพวกเดนนรกจะได้มีพยานหลักฐานว่าช่วงที่เกิดเหตุนั้นตัวเองกำลังดูเพื่อนๆเล่นหมากรุกอยู่เมื่อคุณปู่ไอแวนไปถึงบ้านของน้าแคทย่าก็ไปประจำจุดซุ่มยิงที่มาดูไว้ก่อนหน้านี้ก็จัดแจงเอาปืนไรเฟิลออกมาประทับบ่าแล้วเล็งไปที่พวกเดนนรกนั่นทันทีซึ่งคุณปู่ก็รอจังหวะอยู่ครู่ใหญ่ก็เห็นจังหวะดีที่แกจะลงมือได้ซึ่งแกเลือกจุดสังหารได้ดีมากเพราะแกเล็งไปที่หว่างขาของหนึ่งในสามของพวกเดนนั่นในขณะที่พวกมันกำลังเปิดแชมเปญฉลองชัยที่ไม่ต้องนอนคุกคุณปู่รอจังหวะที่เด็กนั่นกำลังจะเปิดขวดและปู่ก็จัดการเหนี่ยวไกทันทีคุณปู่ยิงอัดเข้าไข่มันเต็มๆที่คุณปู่อาศัยจังหวะนี้เพราะจะได้ให้พวกเด็กเดนนั่นเข้าใจว่าเป็นอุบัติเหตุขวดระเบิดหลังจากยิงเสร็จแล้วคุณปู่ก็รีบเคลียร์พื้นที่อย่างเร่งด่วนและไม่ลืมที่จะเก็บปลอกกระสุนไปทำลายหลักฐานหลังจากนั้นก็ออกไปหาเพื่อนๆที่กำลังเล่นหมากรุกและทำเนียนเหมือนไม่มีอะไรเกิดขึ้นไม่นานนักรถพยาบาลก็มาถึงผู้คนที่อยู่รอบๆก็ต่างไปมุงดูว่าเกิดอะไรขึ้นและสิ่งที่เห็นก็คือไอเด็กเวรนั่นถูกยิงไข่นอนอยู่บนเปลผ้าใบและถูกเข็นขึ้นรถพยาบาลซึ่งทุกคนก็ต่างสะใจกับเรื่องนี้เพราะพวกชาวบ้านนั้นต่างสุดจะทนกับสันดานเด็กกลุ่มนี้เหลือเกิน จากนั้นสารวัตรก็ไปที่ห้องเกิดเหตุก็รู้ทันทีว่านี่ไม่ใช่อุบัติเหตุที่เกิดขึ้นจากการเปิดขวดเหล้ามันต้องมีอะไรซับซ้อนไปกว่านั้นแน่เพราะสารวัตรนั้นเห็นรูเล็กๆบนโซฟาชัดเจนเลยว่ามันเป็นรูที่เกิดจากกระสุนปืนแน่นอนสารวัตรเลยถามลูกตัวเองว่าตอนนั้นได้ยินเสียงปืนหรือเปล่าลูกสารวัตรก็บอกว่าไม่ได้ยินเสียงปืนอะไรเลย ส่วนเด็กเวรอีก2คนนั่นก็ยืนยันว่าเป็นอุบัติเหตุจากการเปิดขวดเหล้าจริงๆพอเห็นอย่างนั้นแล้วสารวัตรไม่รู้จะพูดยังไงต่อทำได้แค่หันหลังแล้วเดินจากไปถึงแม้เขาจะรู้ดีว่าเรื่องนี้คุณปู่ต้องมีเอี่ยวแน่นอนแต่ตัวเองก็ทำอะไรไม่ได้เพราะว่าไม่มีหลักฐานไปยืนยันตัดกลับมาที่คุณปู่ไอแวนที่กำลังเดินเตะๆอยู่แถวบ้านก็เจอเข้ากับอีกอร์และเขาก็ถามว่ารู้เรื่องที่เกิดขึ้นกับเด็กเดนที่โดนแชมเปญระเบิดใส่หรือเปล่า คุณปู่ก็ทำท่าทีไม่รู้ไม่ชี้แล้วเดินจากอีกอร์ไป ซึ่งทั้งสองคนต่างรู้ดีว่าใครทำอะไรไว้ต้องมีคนรู้เห็นแน่นอน วันต่อมาคุณปู่แกใช้แผนเดิมในการก่อเหตุซ้ำอีกรอบ ซึ่งคุณปู่ก็ไปประจำที่บ้านของน้าแคทย่าเรียบร้อยและเฝ้ารอจังหวะที่จัดการไอเดนนรกคนที่สอง ซึ่งคนที่สองนี้ก็กำลังเห่อรถใหม่ที่มันเพิ่งซื้อมากะจะซิ่งรถออกไปข้างนอกปู่เลยวางแผนที่จะยิงไปที่ถังน้ำมันรถของมันเพื่อให้ดูเหมือนเป็นอุบัติเหตุรถระเบิดทันทีที่คุณปู่ลั่นไกไปที่ถังน้ำมันไม่นานนักมันก็ระเบิดจนไฟลุกท่วมไปทั้งรถและไฟจากแรงระเบิดก็ลุกลามไปทั่วร่างกายของเด็กเวรนั่นซึ่งได้ไหม้ไปยังอวัยวะสำคัญนั่นคือกล่องดวงใจดวงน้อยของมันซึ่งได้รับบาดแผลไฟไหม้อย่างหนักเพื่อนบ้านทั้งหลายต่างเข้ามามุงดูเหตุการณ์ที่เกิดขึ้นและก็มีหลายคนที่เห็นแล้วเก็บกลั้นความสะใจไว้ไม่อยู่หลังจากนั้นคุณปู่ก็ทำเนียนเหมือนเดิมไม่มีอะไรเกิดขึ้น และมุกที่เอานมไปแขวนต้นไม้กับยืนดูเหตุการณ์อย่างใจเย็นก็ยังได้ผลอยู่ แต่ก็อาจจะไม่รอดสายตาของอีกอไปได้ตลอดส่วนด้านสารวัตรที่รู้เหตุการณ์รถระเบิดแล้วก็รีบมาบอกลูกตัวเองว่าช่วงนี้อย่าเพิ่งออกนอกบ้านไปเพ่นพ่านที่ไหนเพื่อนของแกทั้งสองที่เคราะห์ร้ายนะไม่ใช่แค่อุบัติเหตุแน่นอนและเป้าหมายคนต่อไปอาจจะเป็นแกก็ได้ส่วนลูกของสารวัตรเองก็พอจะเดาได้ว่าเป็นฝีมือของใครและเริ่มที่อยู่ไม่สุขแล้วเช่นกัน เด็กนั่นก็เลยพยายามย้ายต้นไม้ทั้งหมดที่อยู่ในบ้านมาบังหน้าต่างไว้แต่ปิดม่านทั้งหมดให้ทึบและไม่โผล่หัวโผล่หางออกไปมองนอกหน้าต่างอีกเลยและในมือของมันเองก็กำปืนลูกซองไว้ตลอดเวลากลัวว่าจะมีคนมาซุ่มยิงทิ้งเหมือนเพื่อนของเขาตัดมาที่อีกอที่แวะมาบ้านคุณปู่ไอแวนเพื่อจะซักไซ้คุณปู่ให้หายสงสัยในเหตุการณ์ที่เกิดขึ้นทั้งสองเหตุการณ์ แต่เขาก็ดันเจอกับแคทย่าซะก่อนและเธอก็เลยเชิญอีกอเข้ามาในบ้านและเล่าให้ฟังอีกว่าช่วงนี้คุณปู่ไม่ค่อยอยู่บ้านเพราะน้องของเธอนั้นกลับไปบ้านนอกและก็วานให้คุณปู่ไปให้อาหารนกที่เลี้ยงเอาไว้ด้วยน้าก็เลยฝากกุญแจบ้านไว้กับคุณปู่พออีกอรู้อย่างนั้นก็อ้างว่าขอตัวกลับไปทำงานก่อนและใช้จังหวะที่แคทย่าเผลอหยิบกุญแจบ้านของน้าสาวเธอไปทางด้านสารวัตรที่กลัวว่าลูกตัวเองนั้นจะโดนยิงประดายต่อไปเขาเลยตัดสินใจบุกไปจับคุณปู่ก่อนที่คุณปู่จะลงมือจากนั้นสารวัตรก็พาลูกน้องพร้อมหมายศาลไปขอค้นบ้านคุณปู่ไอแวนลูกทีมสารวัตรก็ค้นละเอียดยิบทุกซอกทุกมุมแต่ก็ไม่เจอหลักฐานอะไรใดๆแต่ก่อนที่ทีมของสารวัตรจะกลับก็เป็นเวลาเดียวกันกับพี่น้าสาวของแคทย่าที่เพิ่งกลับจากบ้านนอกและมาขอกุญแจบ้านที่ฝากไว้คืนพอสารวัตรได้ยินอย่างนั้นก็เหมือนจะเข้าใจทุกสิ่งทุกอย่างที่เกิดขึ้นสารวัตรจึงพาลูกทีมและคุณปู่ไปค้นที่บ้านของน้าสาวอีกทีหนึ่ง และเมื่อไปถึงที่บ้านของน้าสาวสารวัตรก็เดินไปที่หน้าต่างและมองออกไปข้างนอกซึ่งมันเป็นจุดที่เหมาะกับการซุ่มยิงจริงๆ ที่เหลือแค่หาวัตถุพยานเท่านั้นพอเจออาวุธเพียงชิ้นเดียวคุณปู่ก็สามารถเข้าคุกได้เลย ทางด้านคุณปู่ที่ยืนมองดูตำรวจค้นบ้านอย่างละเอียดยิบก็เกิดอาการร้อนรนเพราะปู่เองก็ซ่อนปืนไรเฟิลไว้ที่ตู้เสื้อผ้า แต่เมื่อตำรวจเปิดตู้เสื้อผ้าออกมาปืนที่แกซ่อนเอาไว้ก็กลับหายไปปู่เองก็ดีใจอยู่ลึกๆแต่ก็มีความแปลกใจว่าทำไมลูกทีมสารวัตรไม่เจอเข้ากับปืนก่อนที่สารวัตรจะเลิกภารกิจค้นหาเขาบอกคุณปู่ว่าเขารู้เรื่องทั้งหมดแล้วว่ามันเป็นฝีมือของคุณปู่แต่ทิ้งท้ายอีกว่าถ้าลูกตัวเองเป็นอะไรไปเขาจะไม่ปล่อยคุณปู่ไว้แน่ แต่ปู่เองก็สวนกลับสารวัตรว่ามาเสียใจตอนนี้มันก็สายไปแล้วล่ะคุณสารวัตรพอสารวัตรได้ยินแบบนั้นก็กระชากคอเสื้อคุณปู่และถามว่าที่พูดแบบนั้นมันหมายความว่าอย่างไง คุณปู่ที่เห็นสารวัตรเริ่มตึงเครียดก็เลยพยายามบอกให้สารวัตรใจเย็นๆเรื่องของปู่ไม่สำคัญหรอกนะที่สำคัญกว่านั้นคือตอนนี้ลูกกับสารวัตรยังสบายดีอยู่หรือเปล่า พอสารวัตรได้ยินอย่างนั้นเขาจึงรีบตรงดิ่งไปหาลูกชายสุดที่รักของเขาทันทีพอสารวัตรไปถึงห้องของลูกเขาก็ทุบประตูเรียกลูกให้มาเปิดประตูให้หน่อยแต่เรียกยังไงทุบเท่าไหร่ลูกเขาก็ไม่ยอมเปิดประตูสักทีสารวัตรจึงตัดสินใจยิงลูกบิดประตูให้พังเพื่อจะเข้าไปหาลูกแต่เขากลับโดนลูกตัวเองยิงสวนกลับมาแทนเพราะลูกชายของเขานั้นเกิดอาการหลอนไปแล้วและคิดว่าพ่อนั้นเป็นคนที่จะมาสังหารตัวเองทำให้พ่อสารวัตรของเขาได้รับบาดเจ็บสาหัสส่วนลูกชายเหลือเดชนั้นก็ประสาทหลอนจนเป็นบ้าไปในที่สุด ตัดกลับมาที่คุณปู่ไอแวนที่กำลังเดินกลับมาที่บ้านอีกอก็เลยทักคุณปู่และเชิญคุณปู่เข้ามาคุยที่บ้านของเขาเมื่อคุณปู่เข้าไปคุยกับอีกอในบ้านอีกอให้คุณปู่ดูว่าเขานั้นเจอกับปืนไรเฟิลที่หายไปทีนี้คุณปู่ก็กระจ่างว่าทำไมปืนมันหายไปจากบ้านของน้าสาวเพราะอีกอนั้นรู้อยู่แล้วว่าทั้งสองเหตุการณ์ที่เกิดขึ้นนั้นเป็นฝีมือของคุณปู่และพยายามตามคุณปู่ไปที่บ้านเพื่อซักถามข้อสงสัยแต่แคทย่าก็บอกว่าคุณปู่แวะไปดูบ้านของน้าสาวอีกอเลยถือวิสาสะหยิบกุญแจและตามไปที่บ้านของน้าสาวของแคทย่าและเจอเข้ากับปืนไรเฟิลนี่เข้าจากนั้นอีกอก็หยิบปืนออกมาจากที่นั่นอีกอเลยถามคุณปู่ว่าเขาขายบ้านเพื่อมาแก้แค้นเนี่ยมันคุ้มค่าแล้วหรือคุณปู่เลยบอกอีกอว่าชีวิตต้องแลกด้วยชีวิตมันถึงจะคุ้มค่าที่สุดและนี่แหละมันคือชีวิตจริงอีกอเลยบอกคุณปู่ว่าคุณปู่เป็นอิสระแล้วหลังจากนี้เขาจะยึดปืนคุณปู่ไปแต่อีกอก็ไม่มีเจตนาที่จับกุมคุณปู่อยู่แล้วจึงปล่อยตัวคุณปู่กลับบ้าน พอคุณปู่กลับมาถึงบ้านคุณปู่ก็ได้เห็นหลานสาวกลับมาร่าเริงสดใสเหมือนเดิมคุณปู่ถึงกับยิ้มออกและรู้สึกว่าสิ่งตัวเองทำไปนั้นมันคุ้มค่าแล้วจริงๆแล้วหลานสาวสุริรักษ์ก็เล่นกีตาร์ร้องเพลงให้กับคุณปู่ฟังเพื่อเป็นการตอบแทนที่คุณปู่ทุ่มเทความรักให้กับเธอเสมอมาแล้วหนังก็จบลงครับเป็นยังไงบ้างครับกับ The Rifleman of the Voroshilov Regiment หรือ Voroshilov Shooter เข้มข้นลุ้นระทึกตามคุณปู่กันไหมล่ะครับขอบคุณทุกท่านนะครับที่รับชมจนจบไว้โอกาสหน้าเราจะหาหนังคลาสสิกดีๆแบบนี้มาฝากกันอีกนะครับสำหรับวันนี้ต้องลากันไปก่อนเจอกันใหม่คลิปหน้านะครับสวัสดีครับผม